สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle Tarot Therapy นะครับ ช่องดูดวงมากกว่าการดูดวงครับ ก็คลิปวันนี้เนี่ยเป็นคลิปของชาววันศุกร์ครับ ก็มาเช็คพลังงานพื้นฐานนะครับ พลังงานในอีก หก เดือนข้างหน้านี้จักรวาลจะจัดสรรสิ่งใดหรือพลังงานใดที่คุณอาจจะต้องรู้ครับสำหรับชาววันศุกร์นั่นเอง ก็ มาดูกันครับ ก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นชาววันศุกร์ครับ แต่ก็ยังเป็นการอ่านแบบภาพรวมเป็น general reading ครับ ดังนั้นมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรง มันก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ แต่สิ่งที่สำคัญคือตัวคุณนะครับ ผมเชื่อว่าตัวคุณเนี่ยคือคนที่จะปรับจะเปลี่ยนพลังงานของคุณให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ เมื่อไพ่ขึ้นมาในทิศทางที่ดีครับ แล้วคุณสามารถที่จะ เปลี่ยนพลังงานของคุณในเชิงที่ดีได้นะครับ ชีวิตของคุณเนี่ยจะพุ่งทะยานนะครับ แล้วก็อยู่เหนือดวงนะครับ ส่วนอะไรที่เป็นพลังงานเชิงลบที่เข้ามานะครับ แล้วไพ่เป็นคำแนะนำให้คุณแล้วคุณไปค่อยๆปรับ ค่อยๆไปแก้นะครับ หรือค่อยๆไปทำความเข้าใจเนี่ยกับชีวิตกับพลังงานของคุณ แล้วก็มีสติต่างๆเนี่ย ชีวิตของคุณก็จะค่อยๆเปิดเผยสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยมาดูกันครับว่าชาววันศุกร์ครับ อีก หก เดือนข้างหน้าพลังงานชีวิตฐานชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกไพ่มา สิบสอง ใบก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้เลือกไพ่ไว้นะครับ ชาววันศุกร์ครับ พื้นฐานพลังงานนะครับ ฐานชะตาชีวิตอีก หก เดือนครับ ชาววันศุกร์ครับ ชาววันศุกร์ฐานชะตาชีวิตอีก หก เดือนข้างหน้าครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ ชาววันศุกร์ฐานชะตาชีวิตอีก หก เดือนข้างหน้า สี่ครับ ห้าครับ หกครับ ชาววันศุกร์ฐานชะตาชีวิตอีก หก เดือนข้างหน้าครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ ชาววันศุกร์ครับ สิบครับ สิบเอ็ด ครับ อีกใบหนึ่งครับ ขออีกใบหนึ่งครับ สิบสอง โอเคนะครับ Bottom of the deck ของคุณเป็น Seven of Cups ครับ Overall Energy ของคุณนะครับ Seven of Cups เนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือน choice ครับ เหมือน choice เหมือนการตัดสินใจ เหมือนคุณเกิดไอเดียเยอะแยะมากมายครับ ที่อยากจะทำนั่น ที่อยากจะทำนี่ครับ อยากใช้ชีวิตนะครับ อะไรต่างๆ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง King of Wands ครับ มี Four of Coins ครับ มี Queen of Cups ครับ มี Hierophant ครับ มี Ace of Wands ครับ มี Four of Cups ครับ มี Three of Swords ครับ มี Nine of Cups ครับ เก้าถ้วย มี Five of Coins ครับ มี Empress ครับ The Empress มี Three of Coins ครับ โอเค แล้วก็มี The Moon ครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อน โอเค ถ้าถามว่าชาววันศุกร์นะครับ พื้นฐานพลังงานเนี่ยในอีก หก เดือนข้างหน้านะครับ ฐานชะตาชีวิตในอีก หก เดือนข้างหน้าต้องบอกว่านะครับ มีทิศทางที่ดีมากขึ้นครับ อะไรที่มันไม่ดีครับ มันกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับ อะไรที่ดีกำลังจะเข้ามาด้วยสำหรับบางคนครับ ชาววันศุกร์ครับ Seven of Coins อ่า Seven of Cups นะครับ ผมรู้สึกว่าหลายหลายคนเนี่ยความฝันความมุ่งหวังอะไรต่างๆเนี่ยที่คุณอยากจะทำนะครับ มันจะเกิดขึ้นเป็นความจริงด้วยจิตวิญญาณของคุณครับ ด้วยเสียงภายในของคุณ การเชื่อมั่นครับในตัวคุณ การเชื่อมั่นในในแรงบันดาลใจต่างๆ ความเชื่อมั่นในศักยภาพต่างๆของคุณที่คุณมี ชาววันศุกร์ครับฐานด้วยข้างหน้าครับ release ครับเนี่ยแหละครับ ผมรู้สึกว่ามันมันคือช่วงระยะเวลาที่ในอีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ยมันคือช่วงที่คุณปรับพลังงานของตัวเองอย่างเต็มที่ละ มันเหมือนเป็นฤดูกาลใหม่นะครับ ฤดูใบไม้ร่วง เพื่อเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูใหม่ๆนะครับ ฤดูการเจริญเติบโตของชีวิตใหม่ๆของคุณนะครับ บางอย่างคุณอาจจะต้องทิ้งไปครับ พลังงานลบๆต่างๆ อาจจะต้องทิ้งไป เพื่อรับพลังงานดีๆที่จะเข้ามา แล้วก็มี courage ครับ ความกล้าหาญเนี่ยแหละครับ ความ action ครับ ลุยครับ วางแผน opportunity มาด้วยนะครับ ใน bottom of the ของคุณ opportunity เนี่ยต้องบอกว่าจักรวาล divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกำลัง guideline คุณกำลังบอกคุณครับกำลังกระตุ้นคุณ ในช่วงให้คุณใช้เขาเรียกว่า มันมีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นมา King of Wands กับ The Empress ขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่า เป็นช่วงที่คุณจะมีไฟจะมี passion จะมีไอเดียเยอะมากๆที่คุณอยากจะทำมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำงานหลักงานเสริมเยอะแยะมากมายที่คุณอยากจะทำดังนั้นเนี่ยมันเป็นเป็นช่วงจังหวะในอีกหกเดือนข้างหน้าอาจจะต้องลองดูครับลองทำดูนะครับถ้าคุณอยากจะทำอะไรลองทำดูก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ สำหรับชาววันศุกร์ครับไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมานะครับบางคนนะครับชาววันศุกร์เป็นชาวราศีของธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ ต้องบอกว่า King of Wands เนี่ย พื้นฐานคุณเลยในอีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ย ต้องบอกว่า ภูมิใจในตัวเองครับคุณจะมีความภูมิใจในตัวเองคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณเก่งจังเลยนะครับคุณจะรู้สึกว่าคุณคุณถูกกระตุ้นนะครับจากโลกภายในของคุณให้ให้ action อะไรบางอย่างให้ทำอะไรบางอย่างเพื่อชีวิตของคุณนะครับบางคนเป็นการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับบางคนเป็นการเหมือนไปเรียนรู้นะครับเรียนออนไลน์หาความรู้หาองค์ความรู้ต่างๆเพิ่มเติมของคุณก็ได้ผมรู้สึกว่า King of Wands มาเนี่ยสิ่งที่คุณทำนะครับในเรื่องของงานนะครับ ต้องบอกว่ามีทิศทางที่สวยงามมากๆมีการเงินนะครับไหลเข้ามาหาคุณจากจากงานครับจากธุรกิจจากไอเดียต่างๆตรงนี้ของคุณการลงทุนต่างๆต้องบอกว่ามีเม็ดเงินเข้ามามากขึ้นจากก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนแต่มันจะมีเงินเข้ามาหาคุณมากขึ้นแต่อย่างนั้นก็ตามนะครับการเงินของคุณเนี่ย จะต้องมาจากความไม่ได้รู้สึกขาดมันมี Five of Coins ขึ้นมาครับอยู่ตรงข้ามกันกับตำแหน่งของการเงินพอดีนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกกังวลอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเรื่องเงินอาจจะรู้สึกแบบ ต้องต้องใช้ mindset ในเรื่องของการเงินใหม่นะครับคุณอาจจะมองเงินว่ามีเงินเข้ามาเราต้องเก็บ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 อย่างเดียวมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้คุณอาจจะกังวลในเรื่องของอนาคตวางแผนอนาคตว่าจะมีเงินเก็บอะไรต่างๆไหมแต่ผมรู้สึกว่าเงินนะครับมันมันเป็นสสารมันเป็นพลังงานอยู่แล้วรอบๆตัวคุณดังนั้นเนี่ย คุณหาเงินได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับคุณมีองค์ความรู้อยู่ในตัวของคุณหมดแล้วนะครับคุณเห็นไหมครับเป็น King of Wands ที่มี ทรัพย์สมบัติมีเสื้อผ้าหน้าผมมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากจับหัวใจของตัวเองแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเราผ่านไปได้เราทำได้เราลุยได้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกสำหรับชาววันศุกร์คือ เมื่อคุณตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยคุณสามารถทำได้แน่นอนเมื่อคุณ โปรแกรมตัวเองนะครับว่าคุณจะมีเงินเข้ามามันจะมีเงินเข้ามาเพราะว่าตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งของเงินครับตำแหน่งที่สองในเรื่องของเงินนะครับในเรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆคุณมีอยู่แล้วครับอืมต้องบอกว่ามันอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยมีเก็บมีใช้นะครับมีซื้อของอะไรต่างๆในอีกหกเดือนข้างหน้านี้นะครับมันมีเงินเข้ามาในลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคุณ ส่วนในเรื่องของจิตใจความคิดจิตวิญญาณต้องบอกว่า Queen of Cups คือ Intuition ครับ Queen of Cups คือสัญชาตญาณ Queen of Cups คือความรู้สึกภายในองค์ความรู้ภายในของคุณจะเปิดเผยขึ้นมาครับ ซึ่งองค์ความรู้ภายในของคุณจะเปิดเผยมาเป็นในเรื่องของไอเดีย เป็นในเรื่องของความฝัน เป็นในเรื่องของ แนวคิดนะครับ แนวคิดอยากจะขยับขยายตัวเอง แนวคิดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ แนวคิดที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ ต่างๆ ตรงนี้ก็ได้ ในเรื่องของครอบครัวต้องบอกว่าในเรื่องของครอบครัวของคุณนะครับ ญาติผู้ใหญ่รัก ญาติผู้ใหญ่เอ็นดูคุณนะครับ หรือคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ เข้าใจครอบครัว เข้าใจตัวเอง หรือหน้าที่ความรับผิดชอบหลักๆเนี่ย อาจจะตกมาอยู่ที่คุณครับ ต้องรับผิดชอบนะครับ เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับครอบครัว แต่ แต่ ผมรู้สึกว่าคุณทำด้วยความเต็มใจ สิ่งนั้นมันเป็นเหมือนสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณเกิดมาเพื่อดูแลครอบครัวใส่ใจครอบครัวคนรักคนใกล้ชิดต่างๆ ตรงนั้นก็ได้ หรือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำครอบครัวของคุณก็ได้นะครับ ที่อาจจะสื่อสารกับคุณ มาดูกันครับในเชิงของความรักครับ ความรักนะครับขึ้นมาเป็น Eight of Wands หลายๆคนความรักดีขึ้นครับ ที่ทางความรักดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมันจะเริ่มชัดเจนขึ้น ความสัมพันธ์ บางคนคนโสดครับ โสดเนี่ย ถ้าคุณโสดเนี่ย ผมรู้สึกว่า คุณโสดแล้วงานดี คุณโสดแล้วงานเด่น คุณโสดแล้วเงินเข้ามานะครับ หรือบางคนที่เป็นคู่คู่รักนะครับ อาจจะมีทิศทางที่ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เกิดขึ้นมานะครับ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์จากแบบ มันอาจจะแย่ๆแต่ เปลี่ยนปรับความเข้าใจกันไปในเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ ตรงนี้ หรือผมรู้สึกว่าคุณ สนุกสนานกับชีวิตมากขึ้น ใส่ใส่ความสนุกสนานในชีวิตนะครับกับตัวเองมากขึ้นก็ได้ ผมเห็นทิศทางเหมือนบางคนไปเที่ยวนะครับ ผมเห็นทิศทางบางคนเหมือนแบบ รู้สึกว่ากระตุ้นตัวเองมากขึ้นนะครับ ที่จะใช้ชีวิตให้สนุกสนานนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับ ในเรื่องของสุขภาพของคุณเนี่ยเป็น Five of Cups ขึ้นมานะครับ ในเรื่องของสุขภาพบางคนอาจจะรู้สึกว่า อยากอยู่คนเดียว บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะเข้าสังคม แต่จริงๆแล้วคนวันศุกร์เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีช่วงที่คุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวนะครับ อยากอยู่คนเดียวหรืออะไรก็ตาม แต่คุณเป็นคนขี้เบื่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยลองเข้าไปในชุมชนครับ ลองเข้าสังคมหรือจะมีการเข้าสังคมด้วยก็ได้ อย่าเก็บตัวคนเดียวมากนะ คือถามว่าอยู่คนเดียวได้ไหม อยู่คนเดียวได้ เวลาที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เข้าสังคมแล้วไปหลงในสังคมหรือไปรับพลังงานลบมากจนเกินไปเนี่ย คุณอยู่คนเดียวแล้วมาปรับจูนพลังงานของคุณอะแบบนั้นดีครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วมันมันมันเบื่อวิถีชีวิตเดิมๆ คุณต้องหาอะไรที่มัน สนุกสนาน คุณต้องไปเจอเพื่อนบ้าง คุณต้องไปเข้าสังคมบ้าง คุณต้องไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้างนะครับ จะดีกับคุณ แล้วมันจะส่งผลต่อสุขภาพ คือทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในชีวิต คือชาวกองที่ชาววันศุกร์เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ขี้เบื่อง่ายนะครับ ด้วยตรงนี้มันก็เลยส่งผลสุขภาพของคุณอะแข็งแรงครับ มันมันไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ แต่แค่ดูอารมณ์ของตัวคุณ คือพออารมณ์ดีคุณก็จะดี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 นะครับ แต่เมื่อเมื่อรู้สึกว่าเฮ้ย เบื่อเบื่อเซ็งๆคุณก็จะพลังงานตกลงไปได้เร็วเหมือนกัน อาจจะต้องมามาทำตรงนี้นะครับ เหมือนอารมณ์ของคุณสวิงครับเนี่ยมันเหมือน Seven of Cups ครับคือสวิงครับ คุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ก็ได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับในเรื่องของ Three of Swords เนี่ยในตำแหน่งตรงนี้ครับเป็นในเรื่องของถ้าใครกำลังแบบคิดจะแต่งงานอะไรต่างๆ ในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับหรือในฐานชีวิตในหกเดือนของคุณนะครับ ถ้าคุณจะแต่งงานนะครับ มองในเรื่องของการแต่งงานอะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะยังไม่มีฤกษ์ที่ดีของคุณในอีกหกเดือนข้างหน้า เพราะว่ามันเป็น Three of Swords ขึ้นมาในตำแหน่งของ ความสัมพันธ์การแต่งงานนะครับ หรือระวังนะครับ คือถ้าคุณคิดจะร่วมลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะนะครับ เหมือนมันมีไพ่ขึ้นมาเตือนนะครับ ถ้าคุณจะลงทุน กับเพื่อนฝูงหรืออะไรต่างๆเนี่ย อาจจะยังอาจจะยัง ไม่โอเคในหกเดือนข้างหน้านี้อาจจะถามว่าลงทุนได้ไหมนะครับ คุณลงทุนได้ครับ แต่ต้องทำสัญญาอะไรต่างๆให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าคุณเห็นไหมครับเป็น Three of Swords การร่วมลงทุนอะไรต่างๆนะครับ อาจจะ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้นะครับ ก็ได้ ดังนั้นลองดูให้ดีปันผลอะไรต่างๆนะครับ หรือในความสัมพันธ์ก็เหมือนกันครับ ถ้าอยากจะแบบ commitment แต่งงานนะครับ ผมรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีฤกษ์มีดวงในปีนี้นะครับ หรือมันกระชั้นชิดจนเกินไปก็ได้นะครับ แต่ลองดูได้ครับไพ่แค่แนวทางเท่านั้น แล้วมันก็อาจจะใช่แค่สำหรับบางคนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับมรดกเป้าหมายธุรกิจอะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่า Nine of Cups มาเนี่ยอารมณ์ของคุณส่งผลทั้งหมดต่อเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องชีวิตของคุณเป็นภาพรวม เมื่อคุณอยู่ใน energy ของ Nine of Cups ครับ manifestation กฎแรงดึงดูดอะไรต่างๆ จะดึงดูดทุกๆสถานการณ์ของคุณเข้ามาด้วยนะครับ ในตำแหน่งตรงนี้ครับ คุณมีเงินครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าตำแหน่งของเงินของคุณเนี่ยเงินดีมาจากการทำงานที่มีความสุข ผมรู้สึกว่าชาวกองวันศุกร์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าบางคนอยู่ในงานที่เจองานที่ชอบแล้วเจองานที่ใช่แล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เจอเนี่ยมันอาจจะมีทิศทางของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการหาตัวเองนะครับ ดังนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาของการหาตัวเองสำหรับบางคนด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีนะครับ ในเรื่องของ Five of Coins ครับ Five of Coins ตรงนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของบางคนนะครับอาจจะต้อง มันมีความเบื่อนะครับ บางคนอาจจะต้องออกไปหา inspiration ให้ตัวเองแล้วนะครับ เพราะว่า Five of Coins เนี่ยมันคือความเบื่อละอยู่ที่เดิมเบื่อเบื่อรูทีนเดิมๆนะครับ อาจจะต้องหากิจกรรมใหม่ๆนะครับ อาจจะไปเรียนเพิ่มเติมหาองค์ความรู้เพิ่มเติมนะครับ อะไรต่างๆก็ได้นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพลังงานของคุณก็จะดาวลงนะครับ ก็ลองดูครับ เปลี่ยนบรรยากาศตัวเองบ้างครับ ทำงานที่เดิมนานๆเนี่ยลองเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนรูทีน คุณอาจจะขับรถไปทำงานทุกวันใช่ไหมครับ คุณอาจจะลองเปลี่ยนเป็น รถสาธารณะดูก็ได้นะครับ อะไรต่างๆ ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในพลังงาน คือ คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแบบยกใหญ่ครับ แค่เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะครับ ในชีวิตของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่เคยตื่น ก่อนจะไปทำงานนะครับ คืออาจจะตื่นแบบ สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก่อนไปทำงานนะครับ เตรียมตัวไปทำงานแล้วแบบเร่งรีบนะครับ แต่คุณลองเปลี่ยนดูตื่นให้เร็วกว่านั้นขึ้นสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วมานั่งสมาธิมาอ่านหนังสือสัก หนึ่งหน้าหรือห้าหน้านะครับ มาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนิดนึง ชีวิตคุณเปลี่ยนครับ อาจจะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนั้นเลย แล้วก็วิธีที่คุณคิดเรื่องเงินครับ อาจจะต้องดูวิธีที่คุณคิดเรื่องเงินก็ได้นะครับ คุณอาจจะมองว่าคุณไม่มีต้นทุนในการลงทุนอะไรต่างๆ ไม่จริงครับ คุณมีองค์ความรู้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยค่อยๆคิดค่อยๆหาครับ แล้วคุณจะพบคำตอบ อย่า อย่า อย่ากดดันตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าผมเห็นเป็นทิศทางของคุณต้อง release พลังงานลบๆ เคลียร์พลังงานลบๆ บางคนชาววันศุกร์อาจจะต้องเคลียร์พลังงานลบๆอะไรต่างๆออกไปให้หมดก่อนนะครับ ด้วยการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม นั่นเองครับ แล้วก็มีนะครับ ต้องบอกว่าคุณโดดเด่นในเรื่องของอาชีพมากๆในอีกหกเดือนข้างหน้านะครับ อาชีพคุณนะครับที่คุณทำเนี่ย ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการหรือใครทำงานโซเชียลออนไลน์สื่อออนไลน์เนี่ยต้องบอกว่าปังนะครับ มี มีความปัง ปังในที่นี้คือโดดเด่นน่าสนใจนะครับ ตัวคุณน่าสนใจ สินค้าคุณน่าสนใจ บริการคุณน่าสนใจครับ แล้วก็ เอ่อ ต้องบอกว่า มีความอุดมสมบูรณ์ ไพ่ใบนี้คือมีความอุดมสมบูรณ์ The Empress ขึ้นมาเนี่ยคืออนาคตของคุณอุดมสมบูรณ์แน่นอนนะครับ มีแต่คุณนะครับ <laughs> คิดว่ามันขาดนะครับ คุณไม่ได้ขาดครับ คุณมีอยู่แล้วนะครับ คุณแค่รู้สึกว่าขาดเอง แต่จริงๆ เมื่อโลกภายในของคุณอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ครับ ตรงนี้คือตำแหน่งของจิตวิญญาณนะครับ คือตำแหน่งของอนาคตความปรารถนาความหวัง ต้องบอกว่า คุณสร้างชีวิตด้วยตัวคุณเองได้นะครับ ชาววันศุกร์คุณเก่งอยู่แล้ว คุณเนี่ยไพ่ตัวตนของคุณเป็น King of Wands เนี่ยคือ ต้องบอกว่าคุณมี คุณมีความสามารถนะครับ คุณมีความเก่ง คุณมี คุณมีของดีที่อยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ทิศทางชีวิตของคุณเนี่ย สิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับ มันเข้ามาจากการที่คุณคิดแล้วก็ความเบื่ออะไรต่างๆ แค่นั้นเอง แต่เมื่อคุณแบบเชื่อมั่น มั่นใจ คุณทำได้ คุณลุยได้ คุณสามารถสร้างชีวิตได้ คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ คุณเติบโตไปในจุดสูงสุดของชีวิตของคุณได้แน่นอน เพราะว่าไพ่ใบนี้ The Moon ขึ้นมาในในตำแหน่งของจิตวิญญาณ ในตำแหน่งของจิตใต้สำนึกนะครับ ดังนั้นในโลกของภายในทั้งหมด หรือในเรื่องของการพัฒนาโลกภายในของคุณ คือ The Moon ของคุณ นั่นแหละครับ นั่นคือทั้งหมดชาวกองวันศุกร์ เซนส์สัญชาตญาณ Intuition ของคุณมี คุณเก่ง คุณมีปรีชาชาญ คุณมีปัญญาญาณ Intuition ของคุณกำลังนำทาง กำลังบอกทางว่าคุณต้องทำอะไรอยู่ มันมีหลายอย่างมากๆที่เข้ามานะครับ แต่หลายๆอย่างที่เข้ามานั้นอ่ะ มันมีทั้ง เอ่อสิ่งดีๆนะครับ มันมีทั้งความเครียดความทุกข์อะไรต่างๆ แต่อยู่ที่คุณเลือกโฟกัสว่าคุณจะเลือกความสวยงามไหนในชีวิตของคุณนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าชาววันศุกร์ครับทิศทางชีวิตในอีก หก เดือนข้างหน้าจักรวาลจะส่ง ทิศทางที่ดีมาให้กับคุณครับ ดังนั้นเนี่ย จิตใต้สำนึกคุณโปรแกรมตัวเองไว้แบบไหนเนี่ยคุณจะเป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณดีๆ แล้วก็มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนะครับ ตลอดเวลา มาดูกันครับชาววันศุกร์ครับว่าพื้นฐานพลังงานชีวิตในอีก หก เดือนข้างหน้าครับ ของชาววันศุกร์จักรวาลมีอะไรที่จัดเตรียมไว้ให้คุณบ้าง Higher Purpose ครับ Align yourself with love and wisdom Sun in Pisces ครับราศีมีนนี่เลย Higher Purpose มันคือโลกภายในของคุณทั้งหมดอย่างที่ผมบอกว่าตำแหน่งตรงเนี้ยนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยมันเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับโลกภายในของคุณละ มันเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับการจัดการเรื่องราวของ จิตเดิมแท้ จิตใต้สำนึก Higher Self เป้าหมายสูงสุดในชีวิต คุณมีอยู่แล้วครับ ผมเห็นว่าชาวกองวันศุกร์เห็นทิศทางชีวิตของตัวเอง แล้วคุณกำลังสั่นสะเทือนไปในเส้นทางนั้นอยู่นะครับ เมื่อคุณสั่นสะเทือนไปในเส้นทางนั้นอ่ะแน่นอนครับในเส้นทางที่ใช่เนี่ยมันจะต้องเจอบททดสอบเยอะแยะมากมายนะครับให้คุณเรียนรู้ให้คุณเติบโตนะครับให้คุณปรับให้คุณเปลี่ยนที่พลังงานของตัวคุณแล้วคุณจะสมดุลนะครับ เราก็มี Moon in Capricorn ครับ Accomplishment Scale Mountain to grind and Sense of Achievement เนี่ยแหละครับ มีความสำเร็จเกิดขึ้นมา มันจะมี direction ใหม่ๆ มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าความท้าทายเกิดขึ้นสำหรับชาววันศุกร์มากับ Collect เลยนะครับ เป็นทั้งภูเขา เป็นทั้งทะเลนะครับ แต่คุณมีแผนที่ชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้ว คุณคุณรู้แล้วครับว่าคุณจะลุยด้วยทักษะ skill ไหน ดังนั้นลุยเต็มที่ครับ คุณทำอะไรอยู่ตอนนี้แล้วคุณมีเป้าหมายอะไร ลุยให้เต็มที่ครับ Harmony ครับ Sun in Libra ครับ Enjoy Life with music love and romance เนี่ยครับ ออกไปใช้ชีวิตครับ ผมรู้สึกว่าในเรื่องความสัมพันธ์ของบางคนอาจจะดีขึ้น คนโสดอาจจะรักตัวเองมากขึ้น อาจจะได้เดินทางไปเจอคู่อะไรต่างๆ เมื่อคุณ enjoy กับชีวิต คือถ้าคุณ enjoy กับชีวิต แล้วคุณสนุกกับชีวิต ในทุกๆวันของคุณ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คุณจะเจอครับสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแน่นอนชาววันศุกร์ครับ โอ้โห particular อ่า particularity ครับ in Sun in Taurus boost self worth and finance การเงินของคุณจะดีขึ้นครับ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ มีเงินมากขึ้น มีเงินเก็บ มีเงินใช้นะครับ สุขสบายแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ย สอดประสานโลกภายในของคุณให้มีความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วโลกภายนอกจักรวาลจะส่งมาในแบบที่คุณต้องการนะครับ ในลักษณะประมาณนั้นชาววันศุกร์ ขออีกสักใบครับว่า ไพ่พระพิฆเนศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ อยากจะบอกอะไรสำหรับชาววันศุกร์บ้างครับ เตรียมพลังงานปรับพลังงานอย่างไรดีครับ ชาววันศุกร์ ได้มาสองใบนะครับ รีแลกครับเนี่ยแหละครับพระพิฆเนศ พระคิพระพิฆเนศนะครับบอก relax ครับชิลๆสนุกสนานกับชีวิตออกไปใช้ชีวิต ไม่ต้องกลัวเงินหมดครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินครับ คุณมีเงินเข้ามาแน่นอนจักรวาลให้เงินคุณแน่นอนครับ คุณรู้วิธีหาเงินครับ คุณหาเงินได้ง่ายมาก คุณปั้นเงินได้ง่ายมาก relax relax ผ่อนคลายไปไปพักผ่อนไปเที่ยวนะครับ protection ครับ แล้วก็ protect energy ของคุณให้อยู่ในพลังงานบวกนะครับ เนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ของแสงสีทองครับ อาจจะนั่งสมาธินะครับ ฝึกสมาธิให้อยู่ในพลังงานบวกๆก็ได้ สิ่งนี้จะช่วย protect คุณจาก energy ลบหรือพลังงานลบนั่นเองนะครับ แล้วยิ่งคุณอยู่ในความ relax เนี่ย เด็กน้อยภายในตัวคุณหรือจิตวิญญาณของคุณเนี่ยจะสนุกสนานมากขึ้นด้วยนะครับ ชาววันศุกร์ครับ ก็น่าจะครบถ้วนประมาณนี้เลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ก็ฝากแชร์คลิปนะครับ ฝากถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ